สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ หลายท่านคงจะเคยเห็น ลักษณะของยางที่อยู่ในถ้วย ซึ่งในรูปนี้นะครับ ที่มีสีชมพู ปะปนออกมากับน้ำยางนะครับออยู่ทั้งในหน้ากลีบ แล้วก็อยู่ทั้งในถ้วยน้ำยางนะครับ เมื่อยางแข็งตัวแล้ว เกิดสีชมพูหลายคนก็ตกใจว่าจะเป็นเป็นราสีชมพูหรือไม่ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่รานะครับ ไม่ใช่ราสีชมพูนะข้อมูลจากการวิจัยของสถาบันวิจัยยางเนี่ย ตัวนี้คือสารประกอบชนิดหนึ่งในน้ำยางนั่นแหละนะครับ เมื่อออกมาแล้วโดนอากาศนะครับ ก็จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูแบบนี้ ซึ่งไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็จะหายไปเอง ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องไปหายามาใส่หรอก มันไม่ใช่โรคไม่ใช่โรคราสีชมพู ราสีชมพูนั้น ในลักษณะทั่วไปจะเกิดที่คาคบ คาคบก็คือส่วนที่บริเวณกิ่งแยกออกจากลำต้นนะครับ ที่เป็นเป็นมียอดแล้วก็มีกิ่งแยกออกนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะโดนราเข้าทำลาย แล้วก็จะเกิดการแตกเน่าไหลออกมาเป็นสีชมพูนะครับนั่นก็เรียกว่าราสีชมพู แต่ในรูปสักครู่นะครับ ไม่ใช่ราสีชมพูนะ ไม่ต้องห่วง สบายใจได้ครับ สวัสดีครับ